สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับเนาะ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัด เช้าวันศุกร์ บ้านแก้งเหนือครับตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ มาพาพี่น้องเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ไป ไปเลาะเบิ่งนำกันครับพี่น้องเฮาผัดตาย ไปครับพี่น้องเลาะเบิ่ง สีสันบรรยากาศการค้าการขายจักหน่อยนะครับยามเช้าๆ ปลา ปลา ปลากองน้ำ
ไปบ่มีน้ำ
โอ้
เอาตัวใหญ่บ่ เขาเจ้าอันตัวเดียว
ปลาหน้าปลาใหญ่
ตัวเดียวนึงจักบาท
ฮะไปแล้วโอ้ย <laughs> มันก็ <laughs> โอ้ยนะ โดดไปหาแม่ค้าพอดี
ปลาคอ
ปลาคอไปหา
เอาตัวเดียวซ้ำนี่บ่เอาสองโลนะเป็นเครื่องโลโอ้ยเพื่อนผู้ใหญ่ว่าได้ไปกด เอ ที เอ็ม อยู่
เนี่ยขายโลจักบาทแล้วครับเนี่ย
ขายโลละร้อย
โอ้โลละร้อยปลาหน้า
แม่นปะน่ะโลละร้อยนึงเลย
ปลาหน้าบ่แพงเนาะครับเนาะ โลละร้อยเท่านั้นครับพี่น้อง
คือจับ
อืมปลาคอครับผม ปลาคอปลาเข็งโลละร้อย คือขายขายบ่แพงนะครับปลาหน้าโลละร้อย
แม่น
อ่าเอาเอาตัวใหญ่ให้ข่อยแหน่
ตัวนี้เป็นพวกปลาเข็งปลาเข็งปลาดุก
เออเท่านั้นล่ะ เอาผ่าไปสั่งไปสั่งตาสั่งน้ำเพิ่นเนี่ย
นี่แต่ปลาคอล้วนๆเนาะครับ โอ้มีแต่ปลาคอเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่เท่าไรบ่ตีเด้อเลือกเอาโลด
ปลาหน้าเนาะ
ปลาหน้าโลละร้อย
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ถือว่าขายถูกนะครับ
ขีดกะขีดละสิบบาทหั่นล่ะ
ปกติปลาหน้ามันต้องร้อยกว่าบาทเนาะ
เออแล้วจังว่าเว้าน้ำผัวเพิ่นเอาไปสั่งให้
นะครับปลาคอหน้าครับผมสีสันบรรยากาศตอนเช้าๆมื้อนี้ครับ
ปลาเราโอ้ก็ดีเด้อเจ้า อ่ะยาย
ครับโอ้ปลาหน้าปลาคอ
เอาพอเนี้ยเอาไป โลนึงร้อย สั่งอีกเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นกัน
เอาไปแลกเอา
สีสันการค้าการขายตอนเช้าๆนะครับเนาะ
เอาอีกเหรียญหนึ่ง
ปลาดุกปลาคอหน้า
ขายถือใจ
ไปพาพี่น้องเลาะเบิ่งจักหน่อยครับผม อ๋อตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ก็แม่นกบหน้าบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยเอาเลยแม่
ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม กบพู้นนะ โตบักใหญ่บักเอฟเลย กบหน้าเด้อครับพี่ <laughs>
กูกับเข้า
กบหน้าคือไปอยู่หุ่นแม่กบของแม่หรือของ
กบบ่มีเดี๋ยวยายเราได้อยู่กบเราไปหากบทางใด
โอ้ ตัวนี้กระปู ตัวนี้เท่าบ่แม่
เข้า
โอ้ยเท่าไหมงามๆครับ ป๊าด บักยางามเลยเด้อครับพี่น้องเท่า
งามบ่มีเหียมีหยา
บ่มีหยังเลยมาเกี่ยงมันร่อนบักงามเลยครับ
หมุดเอาเลย เกี่ยวเขาขึ้นแล้วปะ
ถุงจักบาทเลยแม่เท่า
ถุงละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทถุงน้อยยี่สิบบาทบ่ครับ
เออ
เออมีถุง ตัวนี้ถุงใหญ่เด้อครับ
อืม
สี่สิบบาทถุงน้อยยี่สิบบาทงามเด้อครับเท่า
เท่างาม
เท่าไหมบ่แม่เขาเอิ้นแนวนี้
ลาบมันขึ้นเออเท่าไหม
โอ้งามเด้อครับพี่น้อง
ข้าวเป็นหัวเป็นหัว
อืมเกี่ยงมันร่อนเลยครับ
อืมลาบกินมันขึ้นแซ่บแซ่บ
งาม
ซ่าร้านซ่ายเอาลาบจีนไปยังเสียดายกินเท่า
อืม เกิดอยู่หน้าเจ้าของบ่แม่เนี่ย
เออเกิดอยู่หน้า
โอ้
เออ
เท่าอยู่หน้าแม่เราเองนะครับงามๆเท่าไหมครับ สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี่ครับ ลูกค้าก็บ่ทันหลายปานใดผมพามาเลาะแต่เช้าแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ เลาะเบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับผม ตลาดบ่ใหญ่นะครับเป็นตลาดนัดชุมชนแต่ว่าก็ของค้าของขายบ้านเฮานี่แหละเนาะ ตัวนี้แม่เพิ่นเตรียมเตา ตัวนี้เป็นขนมครกเตาถ่านนะครับพี่น้องเป็นขนมครกโบราณเนาะ เดี๋ยวให้แม่เพิ่นตั้งร้านแล้วก่อนเดี๋ยวพาเลาะกลับมาเบิ่ง เลาะเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับผม ธุรกิจการบิน การบินย่างครับไก่ย่าง อาหารสำเร็จตอนเช้าๆ เลาะเบิ่ง ของกินของอยาก อาหารบ้านเฮาครับ อืมบักหุ่งสุก หุ่งสุกแม่เฮามีครับ แม่บักหุ่งหน่วยจักบาทครับเนี่ย หน่วยนี่
หน่วยละสามบาท
ยี่สิบบาท เอาไว้ในเด้อผมสิเอาอยู่เด้อ นี่
เวลาเจ้าจักหน่วย
ผมสิเอาหน่วยหนึ่งนี่แหล้วมาปาดกิน แต่ผมจองไว้ซะก่อนนั่นล่ะเดี๋ยวจั่งสิมาเอาหน่อย <laughs>
หน่วยละสามบาท
บักหอยครับผมหอยจูบงามๆเอ้ยพี่น้องบักหอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆแหม อืม
โอ้มันบ่แพงเด้ขันทำแน่น แพง
เนื้อมันแซ่บนะครับฮอลแลนด์ นั่นล่ะแม่ใส่ถุงไว้ผมเดี๋ยวผมย่างมาเอา พาเลาะตลาดก่อนจะเข้า <laughs> ครับผมสีสันบรรยากาศเช้าเนี่ยเนาะครับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับยามเช้าๆ ขายทวนๆ ลูกชิ้นนะครับ อากาศเย็นๆ เบิ่งของค้าของขายอาหารสำเร็จมีนะครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะครับเนาะ อืม ครับพี่น้องเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศอีกจักหน่อยครับผม บรรยากาศอากาศเย็นๆลูกค้ากำลังมาเนาะครับเนาะ ลูกค้ากำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ
ตลอดโลด
สีสันการค้าการขายยามเช้าๆครับ โอ้อากาศเย็นนะครับ หนาวครับ ของค้าของขายบ้านเฮาก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ อืมกบนามาอีกแล้วครับ
บ่เห็นปลารดบ่
ป๊าดครับพี่น้องกบ
เอาปลารสก็ได้แม่ปลาหยังก็ได้
ที่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยงามนะครับกบนาเนี่ย
โอ้ยคอย
เป็นกบตุ่มใส่ตุ่มใส่รอบ
แซ่บแล้วเด้ค่ะเลือกบ่อีแม่เลือกเอาบ่
บ่เอาโลด
เอาเท่าใดแม่
ปลารสก็มีครับผม นี่ปลารส
โลสองร้อยห้าสิบ
โอ้ยบ่หลายว่ะ
ปลารสโลละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเด้อ
จ้า
แม่ซื้อมาเฮ็ดจั่งใดกินปลารส
กะทิปิ้งกะทิ กินนี่ตัว
เอาไปปิ้งไปทอดบ่
เอาตัวใหญ่ๆให้แม่นี่เอาอีกสักหกสิบบาท
จ้าเดี๋ยวเด้อแม่เด้อ
แม่เรามาซื้อปลารสโอ้ยกบนาเพิ่นก็คืองามแท้แม่ โอ้ยอ่อนซ้อนกบ <laughs> กบก็งามคักเด้อ อืม
เอาตัวใหญ่ๆนะแม่สิไปปิ้ง
อืมแม่นอยู่ครับ
อยากตัวใหญ่เด้อสักบ่หลายตัวก็เอา
กบนาบ้าน ฝั่งบ้าน ของกินของอยากบ้านเฮาครับเห็ดบด เห็ดบดบักหอยเดือ อืมบักหอยเดือนะครับพี่น้อง
นี่แม่สิไปปิ้งตัวน้อย
หอยเดือมาเป็นถุงๆ เห็ดบดอ่อนๆเห็ดบดงามๆ
แม่น
เออเห็นแต่ว่าจะไปอีกอะ
ที่แรกว่าเสียปลาเอือบแล้วว่ะมาพอปลารสเปลี่ยนใจแล้วเด้อแล้วว่ะ
ของแซ่บ <laughs> แม่เรามักปลารส <laughs> ปลารสมันแซ่บเลยครับ ของกินของอยากบ้านเฮาครับบรรยากาศอากาศเย็นๆบักหอยขี้กระต่าย กบนา อุ้ยมีแต่งามๆเลยกบ
ห้าบาท
ห้วยห้วยห้วยมันบ่ได้หาขาตัวนี้มันโดดแห้ง <laughs> ควักควัก <laughs> สดอีหลี คันออกจากถุงได้นี่มันได้ได้แล่นนะครับ แล่นไผแล่นมันคุบ <laughs> โอ้ยเนาะแม่ค้ามันจะได้ ของสด
มันไงเสิร์ฟสามร้อยคนนี้
ๆบรรยากาศอากาศเย็นๆครับเช้านี้อยู่ตลาดนัดเช้า บ้านแก้งเหนือเนาะครับตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีก็ของกินของอยากหลากหลายคือเก่าครับ ปลาแห้งปลาเอือบ ได้หลายอย่างได้หลายแนวนะครับ บรรยากาศการค้าการขายยามเช้าๆอาหารสำเร็จมีเด้อครับเด้อ กับข้าวสำเร็จปูแล้วตัวนี้นึ่งแล้วได้เนาะแม่ ปูนา ปูนานึ่งแล้วก็มีครับปูสดก็มี นึ่งเป็นถุงๆพร้อมกินเลย หลายๆอย่างหลายๆแนวครับปลานาข้าวเม่า เห็ด
ตัวดีทั้งเก้าบาท เอาแน่
ของค้าของขายบ้านเฮา
โอ้ย
หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ
คุณน่ะว่ามีบ่ขอบครัว
กบนาปลานา
ปลาธรรมศาสตร์กบกับธรรมศาสตร์ของมัน
กบนาปลานาสินค้าบ้านเฮานะครับ
จ้าของบ้านเฮานี่ล่ะ
หาหยังใดก็ขายอันนั้นนะครับผักกับผักบ้านๆนะครับผักบ้านเฮาปลูกเองขายเอง กำละห้าบาทสิบบาทนะครับ
ไข่ไหมคะ ไข่เบอร์หนึ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี้นะครับ อยู่ที่ตลาดนัดเช้า บ้านแก้งเหนือตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ